เป็น นารากิลิงคือพระเจ้าเคยชนะมาแล้วนะก่อนที่เสด็จเป็นพระเจ้านะ ก็เอามาจากคติ เรื่องนารากิลิงไก่ทองเนี่ยแกบอกว่าวัดนี่อยู่ริมแม่น้ำนะฮะมีเรื่องเกี่ยวกับโต๊ะของเข้แกก็เลยปั้นไก่ทองใส่อีกด้านหนึ่งเป็นเรื่องนิยายโบราณเรื่องพระสุทนอะไรเนี่ยฮะ คุกคีอยู่วัดแล้วผมสะท้อนใจอ่ะเพราะว่าโบสถ์หลังเก่าเนี่ย จิตรกรรมฝาผนังเนี่ย วัดกลางเนี่ยอยู่ใกล้แม่น้ำเพราะนั้นความชื้นจากแม่น้ำเนี่ยดูดเข้ามาขึ้นผนัง ผมซ่อมจิตรกรรมฝาผนังหลายครั้งเลยครับผมว่ากลางเนี่ยแล้วก็ซ่อมได้ทีห้าหกปีก็ต้องซ่อมเล็กซ่อมน้อยอยู่เงี้ย ก็เปลืองเงินมาก รักทองเนี่ยพอโดนความชื้นเข้ามันก็หลุดก็ร่อนเนี่ยนะฮะเพราะวัดอยู่ใกล้แม่น้ำ ผมก็เลยวางแผนด้วยการปรึกษากับพวกช่างพวกนี้นะฮะว่าทำยังไงผมจะแก้ปัญหาวันนี้ให้ได้หมด เรื่องรักทองเราแก้ปัญหาด้วยการใช้ถ้วยลายน้ำทองคือถ้วยเซรามิกเนี่ยฮะคุณสังเกตเห็นถ้วยโถชามเซรามิกนะจมอยู่ในดินเป็นร้อยพันปีขึ้นมาก็เหมือนเดิมนะ ก็เลยเอาพวกถ้วยเซรามิกพวกนี้เอามาแทนรักแทนทองฝังไปในในเนื้อลายถึงแม้จะใช้เงินมากมายมหาศาลก็ต้องยอมนะนะมันจะอยู่ไปชั่วชั่วหลายร้อยปีนะส่วนจิตรกรรมฝาผนังเนี่ยผมก็ใช้วิธี ตัดความชื้นจากชั้นหนึ่งลงมาชั้นสองเนี่ยไม่ให้ความชื้นจากดินขึ้นมาข้างบนนะ และปูนที่ฉาบเนี่ยผมว่าสร้างมิติใหม่ในการเขียนภาพฝาผนังด้วยการใช้ปูนหมักนะคือปูนหมักที่เอามาทำลายปูนปั้นเนี่ยจะเป็นปูนที่จืดสนิทหมักมาเป็นปีๆเอามาอัดลงไปในผนัง แล้วขัดเรียบ คือจิตรกรรมผนังทั่วไปเนี่ยเขาจะใช้วิธีปูนธรรมดาฉาบแล้วก็ฟอกด้วยใบขี้เหล็ก นะเอาใบขี้เหล็กเนี่ยมาฟอกฟอกเพื่อเพื่อลดความเค็มของปูน แล้วก็เอาขมิ้นเนี่ยมาขีด ขีดขีดพื้นเนี่ยจนจนมันไม่แดงอ่ะคือถ้าถ้าแดงแสดงว่ายังมีความเค็มอยู่ก็ขีดจนมันเหลืองเนี่ยแล้วแล้วก็ไม่เหลืองก็ต้องฟอกไปเรื่อยแล้วถึงเขียนแต่ว่าไอ้ความชื้นหรือความเค็มภายในเนี่ยมันยังมีอยู่ มันจะทำให้พวกลายพวกนี้สูญเสียเสียได้ง่าย ตามโบสถ์ต่างๆแล้วจะเห็นได้ว่า ช่วงไม่กี่ปีพวกนี้จะเกิดการร่อนเกิดการลอก แต่ที่นี่เราเราจะใช้ปูนปูนหมักปูนหมักซึ่งไม่มีความเค็มเลยเอามาอัดลงไปในผนังแล้วก็ขัดเรียบก่อนจะเขียน อันนี้ก็เพื่อเพื่อความคงทนถาวร คือก่อน พออาจารย์ประเวศเขียนเขียนเขียนโครงสร้างโบสถ์เสร็จเนี่ย ผมก็ขับรถไปดูกันกับผู้กำกับการเนี่ยไปดูวัดต่างๆไปดูทั่วทั้งทั่วทั้งประเทศเลย บางวัดใช้กระจกเงา นะกระจกเงามาตัดประดับนะ ผมดูแล้วอีหน่อยโดนความร้อนเข้าประหลอดหนีหมดดำใช่ไหม ก็ไม่คงทนถาวร บางแห่งลงรักปิดทองก็ ไม่คงทนถาวรนะฮะ เราไปดูฝีมือช่าง ไปดูฝีมือช่าง ทุกภาค ว่าช่างไหนฝีมือดีๆผมก็ไปดูหมดนะฮะ จนกระทั่งมาสรุปว่าเออช่างเพชรบุรีเนี่ยมีฝีมือดีอยู่ สามสี่ คน นะ สามสี่คน อันนี้ผมก็ไม่อยากเอ่ยชื่อเลยนะฮะ ในสามสี่คนเนี่ยผมก็ไปดูงาน ดูงานที่เขาทำ ส่วนมากเขาทำตามวัดนะฮะ ช่างนี้ ทำวัดนี้ช่างนี้ทำวัดนี้ไปดูว่างานของช่างไหนที่ฝีมือดีที่สุด ก็ก็สรุปได้ว่าเออเนี่ยถ้าลวดลายปูนปั้นเนี่ย สุดยอดของเพชรบุรีนะ แล้วคนเพชรบุรีก็ยอมรับนะทองร่วงเอ็มโอดเนี่ย ถือเป็นเป็นสุดยอดของเพชรบุรีแล้วในยุคปัจจุบันนี้ฮะปูนปั้น ผมก็ก็ไปคุยแกคุยแก ทีแรกแกก็ไม่ยอมมาเพราะงานแกเยอะนะ ผมก็พามาดูว่าอะไรต่ออะไรก็คุยกันผมก็ให้อิสระแกว่าอาจารย์ทำเต็มที่แล้วกันให้เรื่องเงินทองอะไรเขาว่ากันนะแกก็มาทุ่มเทนะฮะแกแกบอกแกทำทำไปแล้วแกก็เพลินที่เนี่ยเพราะเป็นวิธีการทำงานแบบใหม่ของแกซึ่งแกไม่เคยทำมาก่อนแกเพิ่งทดลองครั้งแรกที่นี่ด้วยการเอาเอาเซรามิกมาประดับเนี่ยนะ แกก็ทำเต็มที่ทุ่มเต็มที่ถือเป็น masterpiece ของอาจารย์ทองร่วงเนี่ยนะเป็นงานสุดยอดของแกแกยอมรับนะ มาวัดกลางเนี่ยแกทำเป็นเป็นงานชิ้นโบแดงแกในชีวิตนะ คือคือโบสถ์หลังนี้สร้างสร้างด้วยความ ความอัศจรรย์กันได้นะคือทุกอย่างมันมันค่อนข้างจะลงตัว พอพออาจารย์เวทเขียน โครงสร้างเสร็จผมก็ไปเจอช่างทองร่วง ก็มาเริ่มทำ เอ่อตอนนี้พวกศิลปินเนี่ยพวกพวกนี้ ขีดเวลาไม่ได้ บางวันเขาอยากปั้นก็ปั้น บางวันไม่อยากปั้นเขาก็ไม่ปั้นบางทีก็ขายไปเป็นเดือนนะ แล้วก็เรา ระหว่างทำโบสถ์เนี่ยผมผมมาวัดกลางเนี่ยทุกเสาร์อาทิตย์นะตอนนั้นยังรับราชการอยู่นะ จันทร์ถึงศุกร์เนี่ย ทำราชการเสาร์อาทิตย์เนี่ยมาอยู่วัดเนี่ยมาอยู่มายุ่งกับเรื่องโบสถ์เนี่ย คราวนี้พวกช่างพวกนี้เราต้องต้องเข้าใจพวกช่างปั้นเนี่ยบางทีเขาก็มาปั้นหายไปเดือนสองเดือนก็ต้องก็ต้องคอยต้องยอมนะแต่ถ้าเขามาเนี่ยเขาทำเต็มที่นะ แต่แต่ก็ก็ดีอย่างเพราะว่า มีช่างหลักๆหลายคนที่ที่ผมพยายามเข้าไปคุยไปทำความสนิทสนมเขาแล้วขอร้องนะคือทำกันด้วยใจอ่ะ คือช่างที่นี่ทุกคนทำด้วยใจ ส่วนหนึ่งทำด้วยใจเขาเลยทุ่มเทกันเต็มที่เต็มที่อย่างช่างแอดซึ่งเป็นช่างฝีมือดีของของช่างทองร่วงเนี่ยเป็นช่างผู้หญิงนะคนนี้ปั้นสวยมากแกก็ทุ่มเททำไอ้เนี่ยนะ แกไม่ไปไหนกินนอนทำอยู่ที่วัดเนี่ยนะ คนนี้ทุ่มเทจริงๆ ก็นี้พองานงานระหว่างงานปั้นดำเนินไปเรื่อยเนี่ยงานจิตรกรรมฝาผนังซึ่งอาจารย์อวบเนี่ย แกก็มาควบคุมดูแลให้ผมให้ดำเนินการคู่ขนานไปนะส่วนงานปูนก็ทำไปงานสลักไม้ทำสลักไปนะ แล้วก็งานจิตรกรรมก็ทำคู่ไปเลย อาจารย์อวบนี่แกก็ดีมากคือไม่เอาเงินสักบาทหนึ่งนะ ตัวแกไม่เอาเงินไม่ทั้งวัดไม่สักบาทหนึ่งและยังบริจาคอีกด้วยนะฮะ นอกจากมาดูแลใกล้ชิดนะก็ไม่ลำบากแล้วช่างทีมงานช่างเขียนนี่ก็ได้ช่างเขียนที่อาจารย์อวบคัดมาก็ค่อนข้างฝีมือดีแล้วก็เป็นเป็นไปตามความต้องการ เพราะนั้นช่วงเวลาเนี่ยเรา ใช้เวลาไปประมาณ จริงๆก็ประมาณสี่ปีกว่า รวมๆห้าปี คือไอ้ที่หนักสุดตอนตอนทำพิพิธภัณฑ์เนี่ยนะเพราะเราลือกุฏิไงชาวบ้านก็บางคนก็ไม่เห็นด้วยชาวบ้านบางคนก็เห็นด้วย เอ่อไอ้ที่ไม่เห็นด้วยเนี่ย เอ่อพอพอเราทำไม่เสร็จเนี่ยเขาก็ซ้ำเติมนี่ฮะ กูว่าแล้วฮะพวกเนี่ยลื้อแล้วทำไม่เสร็จอะไรเงี้ยฮะผมไม่กล้ามาวัดกลางวันอายเขา พอเดินผ่านพวกนี้ก็จะพูดเข้าหูว่าอ้าวไงพิพิธภัณฑ์เมื่อไรเสร็จ <laughs> ลื้อไปแล้วทำไงทั้งเงินก็หมดไม่รู้ทำไงฮะ ตอนนั้นก็ มันก็บางทีก็ท้อนะฮะแต่ว่า บางทีแล้วผมก็นึกแต่ว่าเราจะทำถวายหลวงปู่บุญนะฮะ แล้วก็ไปขอบารมีท่านนะฮะว่า เนี่ยผมก็มาผมก็ไปอธิษฐานกับท่านนะว่าที่ผมมาช่วยทำอะไรเนี่ยผมไม่ได้หวังอะไรเลยหวังจะรักษาของเก่าอะไรเนี่ยก็อาศัยบารมีท่านช่วยก็จะสำเร็จมาได้ดีคือถ้าท้อเรานึกถึงท่านไว้ ก็จะมีกำลังใจ คือตอนสมัยผมบวชอยู่กับหลวงปู่เพิ่มเนี่ย มันมันมันก็เป็นเรื่องแปลกนะ คือตอนนั้นเนี่ยปีหนึ่งหกเนี่ย มีหนังสือพระเครื่องปิฎทัศน์เกิดขึ้น เอ่อผมมาบวชปีหนึ่งหก เอ่อแล้วก็ตอนเย็นๆเนี่ยผมก็ไม่รู้ทำอะไรผมก็มาตำหมากชงน้ำชา ให้ให้หลวงปู่เพิ่มคือปฏิบัติรับใช้นั่นน่ะ แล้วหลวงปู่เพิ่มเนี่ยท่านก็ เล่าแต่เรื่องหลวงปู่ให้ผมฟัง ก็แปลกคือพระคนอื่นขึ้นมาเนี่ยก็ไม่เห็นท่านพูดนะแต่พอพอขึ้นไปอะไรเนี่ยท่านก็จะเล่าเรื่องหลวงปู่เก่าสมัยหลวงปู่เก่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เพราะหลวงปู่เพิ่มเนี่ยท่านอยู่กับหลวงปู่เก่ามาตั้งแต่อายุแปดขวบคืออยู่กับหลวงปู่บุญเนี่ยเป็นเณรรับใช้นะคือท่านบวชแปดขวบเป็นเณรอยู่รับใช้หลวงปู่บุญมาจนกระทั่งหลวงปู่บุญมรณภาพแกก็จะมีข้อมูลเรื่องหลวงปู่บุญเนี่ยเยอะรู้อะไรหมดนะพอผมมา ขึ้นมาชงน้ำชาอะไรคุยกับท่านเนี่ยท่านก็จะเล่าเรื่องแต่หลวงปู่บุญให้ผมฟัง เป็นชั่วโมงชั่วโมงท่านก็เล่าไปเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าท่านเล่าทำไมผมก็ฟังเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาบ้างจำได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ทุกครั้งที่ขึ้นมาท่านจะเล่าหลวงปู่บุญคือจะคุยเรื่องอื่นด้วยกับผมเนี่ยน้อยมากเลย แต่จะคุยเรื่องหลวงปู่เก่าซึ่งคือหลวงปู่บุญเนี่ย มาก ผมก็ฟัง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 เรื่อยไปเรื่อยไปแล้วก็ คราวนี้ตอนที่มาทำศาลาเนี่ยที่ทราบว่าวัดมีเงินเหลือสองหมื่นเนี่ยผมผมเริ่มสะท้อนใจโอ้วัดขนาดนี้มีเงินทั้งวัดสองหมื่น ใช่ไหมฮะ เพราะว่าหลวงปู่เนี่ยลืมว่าหลวงปู่เพิ่มเนี่ยท่านเป็นพระปฏิบัติจริงๆเป็นพระที่มีศีลบริสุทธิ์จริงๆคือไม่สนใจลาภยศสรรเสริญอะไรไม่สนใจทั้งสิ้นทั้งปฏิบัติธรรมอย่างเดียว ตอนนี้ผมไม่บอกท่านว่าศาลาพังชาวบ้านมาทำบุญเหยียบตกล่องตกคูเนี่ยท่านก็บอกว่าไม่ใช่ธุระของสงฆ์ เป็นเรื่องของโยมนะ คือถ้าไม่ภาคปฏิบัติจริงถ้าไม่สนใจ แต่นี้ผมเอ๊ะวัดนี้มีเงินแค่สองหมื่นก็เริ่มสะท้อนใจพอผมสิกขาลาเพศไปแล้วเนี่ยพรรคพวกไปทำหนังสือพระทำ พระเครื่องวิทักษ์ทำ จักรวาลพระเครื่อง นะ ก็มาชวนผมเขียนเรื่องนะผมว่าเอ๊ะ เราก็มาเขียนเรื่องวัดกลางนี่แหละก็เอาเรื่องที่หลวงปู่เพิ่มเล่ากอกหูหลวงปู่เนี่ยมาเขียนเพื่อให้คนรู้จักวัดกลางจะได้มาทำบุญไม่ได้ไม่จะไม่ถูกตรงไรคือให้คนรู้จักวัดกลางแล้วก็มาทำบุญเงินจะได้เข้าวัดจะได้เอามาบูรณะซ่อมแซมอะไรต่างๆคือตอนนั้นคิดแค่นี้เองนะ ก็วิธีมาก็เดี๋ยวนี้สะดวกนะฮะสะดวกคือเราก็เดินทางมาตามถนน สายพระปิ่นเกล้าสายเนี่ยสายบรมราชชนนีนะฮะปิ่นเกล้านครชัยศรี ก็ขับมาสุดทางเลยนะฮะขับมาสุดทางปิ่นเกล้านครชัยศรีเนี่ยก็จะมายูเทิร์นลอดใต้สะพาน ลอดใต้สะพานที่จะข้ามไปเพชรเกษมนี่ฮะแต่เราไม่ไปเพชรเกษมนะฮะลอดใต้สะพานยูเทิร์นกลับ ยูเทิร์นกลับมาก็จะผ่าน สนามกอล์ฟของกฤษดานครที่สิบหกนะฮะยี่สิบหก แล้วก็เลยสนามกอล์ฟมานิดนึงก็จะมีทางแยกด้านซ้ายมือเขาเขียนว่าพุทธมณฑลสายแปดนะก็ขับมาสุดสสุดถนนเลยนะฮะพอสุดถนนสายมณฑลสายแปดก็เลี้ยวเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายมาอีกประมาณห้าร้อยเมตรด้านขวามือก็จะมีก็เลี้ยวเข้าวัดกลางบางแก้ววัดกลางแก้วอยู่ติดแม่น้ำติดแม่น้ำนครชัยศรี ก็เดินทางสะดวกถ้ามาจากนครปฐมนะก็มาเลี้ยวเข้าทางสี่แยกเข้าอำเภอนครชัยศรี พอเลี้ยวเข้าสี่แยกนครชัยศรีก็จะเจอสี่แยกประมาณสองกิโลนะฮะจะเจอสี่แยก ก็จะเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาขับตรงมาอีกหนึ่งกิโลด้านซ้ายมือก็จะเป็นวัดกลางบางแก้วคือเข้าได้สองทางนะ แล้วแล้วแต่จะสะดวกว่าจะมาทางไหน